ในบรรดาพระเครื่องสายวังหลวงหากจะเอ่ยถึงสุดยอดแห่งศรัทธาและศิลปะที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวพระกลิ่งบปาวรศขนาดบูชาคือองค์ที่โดดเด่นที่สุดองค์หนึ่งองค์พระนี้ไม่ได้มีดีแค่ความงามสงา่าหากแต่เปี่ยมด้วยพุทธคุณและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันลึกซึง้ง ต้นกำเนิดพระกลิ่งปวเรศย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่4โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรงพระยาปวเรศวริยาลงกรแห่งวัดบวรน,นิเวศท,ทรงโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์และแจกจ่ายในงานพิธีสำคัญโดยอ้างอิงรูปแบบจากพระกลิ่งจีนโบราณผสมผสานกับพุทธศิลป์แบบไทย ภายในบรรจุเม็ดกลิ่งที่ให้เสียงใสกังวานและหนักแน่นเปรียบเสมือนพลังบริสุทธิ์ภายในองค์พระพระกลิ่งปวเรศที่ถูกจัดสร้างขึ้นตามแนวทางต้นตำรับล้วนผ่านพิธีกรรมแบบสร้างหลวงใช้โลหะศักดิ์สิทธิ์และประกอบพิธีปลุกเสกโดยพระเกจิผู้เรืองเวทวัดสำคัญสายวังหลวงแห่งกรุงรัตนโกสินทร์องค์พระมีลักษณะเฉพาะ รายละเอียดลึกชัดสง่างามทุกมุมมองตั้งแต่พระพักยันฐานบัวประณีตในแบบงานช่างชั้นสูงพุทธคุณของพระกลิ่งปวเรศได้รับการยกย่องว่าครอบคลุมทั้งเมตตาคงกระพันแคล้วคลาดและเสริมดวงสตาไม่ว่าจะตั้งบูชาไว้ภายในบ้านหรือเป็นของมงคลประจำตระกูลพระกลิ่งปวเรศขนาดบูชา คือของคู่บุญที่มอบพลังศรัทธ,ธาให้กับผู้ครอบครองอย่างลึกซึง้งนี่ไม่ใช่แค่พระเครื่องธรรมดาแต่คือเครื่องหมายแห่งบาร,รมีความศรัทธ,ธาและวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ที่ยืนยงเหนือกาลเวลาพระกลิ่งปวเรศหนึ่งในสยามองค์เดียวครบทั้งพลังและความหมาย